สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านปลากัดระยอง วันนี้นะครับมีสินค้าจากบ้านปลากัดระยองมาจำหน่ายนะครับ เป็นอามิอามิกากผงชูรสแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อามิอามิของช่องบ้านปลากัดระยองนะครับ เป็นอามิอามิชนิดเข้มข้นนะฮะ สีน้ำตาลนะครับ ใช้ สำหรับการนำไปทำน้ำเขียวนะครับ เพื่อเพาะเลี้ยงไรแดง แล้วก็นำไปทำเป็นหัวอาหารนะครับสำหรับใช้เลี้ยงไรแดง อามิอามินะครับของบ้านปลากัดระยองเราจัดจำหน่ายนะฮะหนึ่งขวดพร้อมส่งในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ สามขวดพร้อมส่งในราคาสองร้อยบาทนะครับ ช่องทางการสั่งซื้อนะครับ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ เพจ Facebook บ้านปลากัดระยองนะครับ หรือ inbox เข้ามาได้นะฮะ หรือ เข้า ไลน์ นะฮะ แอดไลน์ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ที ระยองเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัว I ตัว T R A Y O N G นะครับสำหรับใครที่ทำการเพาะเลี้ยง ปลานะฮะ แล้วต้องการ นำอามิอามิไปทำหัวเชื้อน้ำเขียวนะครับ เพื่อให้ได้ผลผลิตไรแดงเยอะขึ้นนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสั่งซื้อกันมาเยอะๆนะครับ เรามีสินค้าสต็อกไว้มากมายนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจการเพาะเลี้ยงปลากัดนะครับ สาระดีๆมีให้ชมนะครับที่ช่อง YouTube นะครับ บ้านปลากัดระยอง สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้นะครับ เราจะลงสาระดีๆ สำหรับ คนที่ชอบการเพาะเลี้ยงปลากัดนะครับ ไปติดตามรับชมได้ที่ช่อง YouTube ของบ้านปลากัดระยอง สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ